สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ที่ตัวเองเนี่ย ได้ติดโควิดในช่วงระหว่างที่เราเนี่ยตั้งครรภ์ได้ประมาณ12 จะ 13 สัปดาห์นะคะ คือแล้วตอนที่เมย์ติดเนี่ยเมย์กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ มารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองติดโควิดเนี่ยก็ตอนที่กำลังจะกลับมาที่อเมริกานะคะ เหตุการณ์นะคะมันก็คือเมย์เนี่ยได้ไปเที่ยวทะเลกับญาติๆนะคะ แล้วพอวันที่แยกย้ายกันเนี่ยประมาณ 2-3 วันญาติก็ได้มาบอกว่าเขาเนี่ยติดโควิดนะ ให้ทุกคนน่ะลองไปตรวจดู ซึ่งวันนั้นที่เขาบอกเมย์เนี่ยเมย์ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะ มีอาการ คันคอนิดๆ แล้วก็เหมือนแบบจะไอ แล้วก็มีอาการแบบเหมือน ร่างกายเหมือนแบบ อ่อนเพลีย เหมือนจะเป็นไข้อะไรแบบนี้นะคะ วันนั้นเราก็ซื้อATK มาตรวจ แล้วตรวจแล้วเนี่ยคือมันขึ้นแค่ขีดเดียว เราก็เลยคิดว่าเราคงไม่ติดหรอก เพราะว่า 1 คือก็ฉีดวัคซีนมาครบแล้วอะไรแล้ว แล้ว 2 ก็คือรู้สึกว่าตั้งแต่มาเมืองไทยเนี่ยเราอะพักผ่อนไม่เพียงพอเลย เพราะว่าปรับเวลายังไม่ได้ นอนน้อย แล้วก็ออกไปทำนู่นทำนี่กลางแดดตลอดเวลา แล้วอีกอย่างก็คือท้องด้วยก็รู้สึกว่าสงสัยร่างกายแค่แบบอ่อนแอเฉยๆ แล้วที่ไทยอะมันฝุ่นเยอะมาก เราก็รู้สึกว่าอ๋อที่เราคันคอระคายคอน่าจะเป็นเพราะว่าฝุ่นที่เมืองไทยอะไรแบบนี้ แล้วอีกอย่างคือสามีเนี่ยเขาไม่มีอาการอะไรเลย เราก็เลยคิดว่าโอเคเราคงไม่ติดหรอก เมย์ก็เลยไปซื้อยาอมนะคะ ที่มันเป็นเกี่ยวกับแบบ สมุนไพรอย่างเดียวเลยนะคะ มาอมไว้นะคะ คือไม่ได้ทานยาแก้ไอนะคะ คือเมย์อมยาตัวนี้นะคะกำกิ๊กเพียง ดีมาก แล้วคือคืนนั้นน่ะ เมย์ก็อมยาตัวนี้ แล้วก็ กินยาลดไข้ไทลินอลนะคะ พอเช้าวันต่อมาใช่ไหมคะ ไข้เราเนี่ยก็ไม่มีแล้ว เราก็แค่รู้สึกว่าเราอ่อนเพลียเฉยๆ ทีนี้ แต่ว่าอาการคันคออะไรพวกนี้มันยังเป็นอยู่ เมย์ก็อมยามาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็เลยซื้อ ATK มาตรวจอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งเมย์เนี่ยขึ้น2ขีด แต่สามีเนี่ยขึ้นแค่ขีดเดียว แล้วก็แบบเอาแล้วไง งานเข้าแล้ว เพราะว่า อีก2วันเราก็จะต้องบินกลับอเมริกาแล้วใช่ไหมคะ วันนั้นเราก็เลยไปตรวจ ATK ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ซึ่ง ผลก็ออกมาว่าเราติดกันทั้งคู่ มันก็คือ ค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่าเราก็ห่วงลูกเราด้วย แล้วก็ห่วงสามีเราด้วยว่าเขาจะกลับไปทำงานทันหรือเปล่า หรือจะยังไง เขาใช้วันลาพักร้อนของเขานะคะ ไปจนหมดแล้วทั้งปีเมย์ก็กลัวว่าเขาเนี่ยจะต้องตกงานหรืออะไรแบบนี้ก็คิดไปไกลมากทีนี้ เราก็พยายามตั้งสติแล้วก็โอเค เราจะแก้ปัญหากันไปทีละจุด ทีนี้สามีก็เลยโทรไปคุยกับที่ทำงาน ที่ทำงานเขาก็เข้าใจเขาก็เลยให้วันลาป่วยมาเพิ่มค่ะ ส่วนเรื่องตั๋วเครื่องบินนะคะ เราก็โทรไป เลื่อนกับทางสายการบิน คือเมย์เนี่ยบินกับสายการบิน Emirates ใช่ไหมคะ แล้วก็โทรไปเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการเลื่อนนะคะ แต่มันจะมีส่วนต่างของค่าเครื่องบินในวันนั้นที่เราจองใหม่นะคะ เรื่องตั๋วเครื่องบินก็จบไป ทีนี้โทรไปปรึกษากับพ่อว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าเราเป็นห่วงลูกว่า ติดโควิดแล้วลูกเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรหรือเปล่า ตัวเราเนี่ยไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าแค่ระคายคอไอแล้วก็อ่อนเพลียนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าที่เรากังวลมากๆก็คือกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูก พ่อก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาจัดการ เรื่องโรงพยาบาลเรื่องเตียงให้ ทีนี้เขาก็หาโรงพยาบาลให้เราได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลนั้นอีกทีเพื่อความแน่ใจนะคะพอเราไปตรวจเสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้านก็รอผล พอผลมันออกว่าโอเคเราติดจริงๆนะทั้งเราทั้งสามีทางที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็ส่ง ambulance มารับถึงที่พักเลย พอเราไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็ให้เมย์กับสามีเนี่ย พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องเดียวกันนะคะ ขั้นตอนการรักษานะคะ วันแรกที่ไปเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็ตรวจเลือดกับเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แต่ส่วนของเมย์เนี่ยก็คือตรวจเลือดอย่างเดียว แล้วในทุกๆวันนะคะ ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นก็จะมีพยาบาลมาคอยวัดไข้วัดความดัน แล้วก็ถามอาการต่างๆว่าเราเป็นยังไงบ้างในทุกวันนะคะ แล้วในเย็นวันนั้นเนี่ยก็มีพยาบาล โทรมาสอบถามข้อมูลของเราว่าเราเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่มีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่อาการเป็นยังไงมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ วันที่2นะคะ พยาบาลเขาก็โทรมาถามสามีเราว่าเขาจะรับยาต้านโควิดไหมเพราะว่าถ้ารับเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับชาวต่างชาตินะคะ มันจะไม่รวมอยู่ในประกัน พอเขาเนี่ย ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับยา แล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนักมากแค่ไหนเขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่รับยาดีกว่า เพราะว่าเขาก็มีแค่อาการระคายคอเหมือนกับเราไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็เลยตัดสินใจไม่ได้รับนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้บังคับอะไรมันอยู่ที่ความสมัครใจของเราอยู่แล้ว ส่วนเมย์ก็กินไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามีน้อง ทีนี้คุณพยาบาลเขาก็เลยจัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นนะคะ ของเมย์นะคะก็จะมียาแก้ไอละลายน้ำ ยาบำรุงครรภ์ส่วนที่เมย์ขอไปเพิ่มเติมก็คือยาแก้เวียนหัวนะคะ เพราะว่า เมย์รู้สึกว่าเมย์เวียนหัวมากเลย น่าจะเป็นอาการที่มาจากการตั้งครรภ์นะคะตอนนั้นคุณหมอนะคะเขาก็โทรมาแจ้งผลเลือดกับผลเอ็กซเรย์ของเรากับสามีนะคะว่าทุกอย่างมันก็ดูไม่มีอาการน่าเป็นห่วง ผลเลือดไม่ได้อักเสบอะไรมากนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเค คุณหมอจะรักษาแล้วก็ให้กักตัวอยู่ประมาณ 7 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวเขาจะออกใบรับรองให้เราเดินทางกลับอเมริกาได้ พอเราได้ยินแบบนั้นเราก็โทรจองตั๋วคืนวันที่เราได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ พอวันที่ 5 นะคะ เขาก็ตรวจเลือดของเราอีกรอบ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดของสามีนะคะ กับตรวจเลือดสามีด้วย ผลเลือดเนี่ยปกติแล้วไม่มีการอักเสบอะไรแล้ว พรุ่งนี้ให้เตรียมตัว กลับบ้านได้เลย เราก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจแล้วได้กลับบ้านแล้ว อาการก็หายแล้ว ลูกก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้ แต่เรื่องเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้น พอวันที่ 7 ใช่ไหมคะ เราก็ รอใบรับรองเพื่อที่จะเตรียมออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ไปทำนู่นไปทำนี่เพื่อที่จะ คืนนั้นก็จะได้กลับไปที่สนามบินเลย ทีนี้ รอบแรกนะคะ คุณหมอเขาก็เขียนใบรับรองมาให้ แต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทย แล้วในใบรับรองแพทย์นั้นน่ะก็ ระบุแค่ว่า รักษาหายแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนว่าเราสามารถเดินทางได้หรืออะไรแบบนี้ เราก็บอกคุณหมอว่า ขอเป็น ภาษาอังกฤษได้ไหม เพราะว่าสายการบินเนาะเราไม่รู้ว่าเขา ว่าคือเราต้องต่อเครื่องด้วย เราไม่รู้ว่าเขาจะเช็คอีกรอบหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ เราก็เลยบอกคุณหมอว่าให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ขอให้คุณหมอเนี่ยเขียนในใบรับรองแพทย์ว่า ให้เราสามารถเดินทางด้วยได้ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่คุณหมอเขาก็บอกว่าที่เขียนไปให้มันใช้ไม่ได้หรอ คือเราเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุว่าให้เราเดินทางได้ ข้อมูลของ CDC นะคะ เขา ระบุ ว่าในจดหมายเนี่ยมันจะต้องชัดเจนว่าเราสามารถบินขึ้นเครื่องได้นะ คือ clear to fly ใช่ไหมคะ ทีนี้ คุณหมอเขาก็บอกว่าส่งข้อมูลของสายการบินมาว่าเขาต้องการอะไรไม่ใช่จาก CDC แล้วก็โอเค ก็เลยโทรไปถามสนามบินนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการ อะไรบ้างในจดหมาย เราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังนะคะว่าคือเราเป็นโควิด แล้วเราก็ รักษาจนหายแล้ว แล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ แล้วก็จะบินคืนนี้เลย มันสามารถบินได้ไหมอะไรแบบนี้คือ ทางสายการบินเขาก็เหมือนไม่แน่ใจนะคะ แล้วเขาบอกว่าปกติมันจะต้องรอให้ครบ 14 วันนะ คือยิ่งฟังแบบนั้นเราก็แบบ ยิ่งเครียดไปใหญ่เลยแบบเฮ้ยหรือฉันว่าต้องรอ 14 วันถึงจะบินได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกแต่ว่าพี่เขาก็ดีมากเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่หาข้อมูลให้นะแล้วเราก็ส่งใบรับรองแพทย์ที่คุณหมอให้มาว่าทางสายการบินเขาจะอนุญาตให้เราขึ้นเครื่องได้ไหมเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ทางสายการบินดูทางสนามบินเขาก็ส่งอีเมลกลับมา แล้วเขาก็ บอกในเนื้อหาอีเมลนะคะว่าจดหมายอ่ะมันจะต้องระบุว่า เรารักษาหายแล้ว แล้วก็ สามารถเดินทางได้ clear to fly เหมือนกัน โทรไปบอกเขาอีกรอบนึงว่าสนามบินต้องการแบบนี้นะ แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่สามารถเขียนคำว่า clear to fly ให้เราได้จริงๆ แล้วก็โอเค ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วนะคะ เพราะหมอเขาไม่ยอมเขียน แล้วก็เครียดมากกลัวสนามบินเขาจะไม่ให้ขึ้นเครื่อง แล้วอีกอย่างนะคะ ก็ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยทำเรื่องประกันอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่า จะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่าผล ตรวจโควิดของเราเนี่ยเป็นลบหรือยัง เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันรักษาหายแล้ว เชื้อมันตายแล้ว เราไม่สามารถแพร่เชื้อได้ แต่ผลอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบ อันนี้เราก็ไม่รู้ ระหว่างรอประกันนะคะ เราก็คุยกับสามีว่า โอเค ในเมื่อทางโรงพยาบาลไม่สามารถเขียนให้เราได้แบบนั้น เราก็ต้องหาทางออกของเราเองใช่ไหมคะ คือเราก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินก่อน เพื่อที่ว่าจะลองไปเช็คอินดูว่าบินได้ไหม ถ้าไม่ได้ทางออกที่2นะคะ เมย์ก็คิดว่าโอเค เดี๋ยวเมย์กับสามีเนี่ยจะไปตรวจ ATK ที่สนามบินว่าผลเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นลบเราก็จะเอาผลนั้นไปยื่นกับทางสนามบิน ระหว่างที่เรารอนั้นเราก็ได้แต่ภาวนาว่าให้ทุกอย่างมันผ่านไปอย่างราบรื่นให้เราได้กลับบ้านนะ แล้ววันนั้นนะคะ เราก็ได้ออกจากโรงพยาบาลประมาณ 5 โมง เราก็รีบ กลับไปเก็บเสื้อผ้ากลับไปเก็บของแล้วก็บึ่งไปที่สนามบินเลยค่ะ แล้วเขาก็เปิดให้เราเช็คอินได้ประมาณ 3 ทุ่ม ระหว่างที่เรากำลังยื่นเอกสารนะ เราก็รู้สึกแบบ ลุ้นมากตื่นเต้นมากว่าเขาจะให้ผ่านไหม เขาก็ดูเอกสารของเรานะคะ แล้วเขาก็ โทรไปหาใครสักคนแล้วก็แบบเอาแล้วไง มันจะผ่านไหมวะ ไม่ได้ยินเขาบอกว่าใบรับรองเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน 90 วันหรือกี่วันเนี่ย อันนี้เมย์ไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งสรุปเอกสารตัวนั้นก็คือผ่านนะคะ คือทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างราบรื่นเราก็ได้กลับอเมริกาอย่างที่ใจเราหวังไว้นะคะ สรุปว่าเมย์สามีแล้วก็เบบีนะคะ ปลอดภัยดีจากโควิดนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ก็หวังว่าประสบการณ์นี้ของเมย์นะคะ จะช่วย ให้คนที่เจอปัญหาเดียวกันประสบปัญหาเดียวกันของเมย์ผ่านไปอย่างราบรื่นเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเครียดแบบเมย์ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ บ๊ายบาย